CastanryGemu
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Castanry นะคะ วันนี้เราอยู่กับเกม Dead or Alive 5 นะคะ ดูซิว่าวันนี้เราจะเล่นใครดี ไปดูซิไปส่องกัน เอาไว้แค่นี้ นี่ โอเค normal นะคะ เราเล่นใครไปแล้วบ้างนะคะ คนสวยเราก็เล่นไปแล้ว อันนี้ยังไม่เล่นนะคะ เล่นตัวนี้กันดีกว่า Momiji จังนะคะ ดูซิมีชุดอะไรบ้าง อ๋อ คนนี้ก็เป็นนินจาเหมือนกันใช่ไหมอ๋อชุดนี้น่ารักจังเลย ชุดเทนนิสก็มานะคะ โอ้โห ชุดนี้อลังการงานสร้าง ชุดนี้แล้วกันค่ะ จัดไป ใส่แว่นไหม ไม่ต้องใส่อ่ะ ปาน้อง <laughs> ชุดมัมมี่นะคะ ไป ไม่ต้องลงต้องพูดอะไรละ ไป ชุดนี้แหละค่ะ อ๋อ เจอกับมิล่านะคะ ซานต้ามิล่านะคะ ดูซิว่า skill มีอะไรบ้างโหดใช้ได้กันนะฮะ เป็นนินจานี่นะ แต่ว่าโอ๊ย ใส่ นะฮะ โดน stun เล็กน้อย ถึงปานกลาง ทำไมไม่โดนล่ะลูก โอ้มีแขนมีไฟนะเมื่อกี้แอบเห็น เดี๋ยวหนูทำอะไรลูก ชึบชึบฮึบฮึบย่อ โอเคค่ะ อ๋อสึกก้อยเน่นะ ไปชึบนะฮะ เหมือนเดิมอ่ะ เผยจ้องไอ้ตัวข้างหลังตลอดเลย เพื่ออะไร นะฮะ โอ้ยเจ็บเจ็บ ฮึบ เตะไป เจ็บ ปวด เตะไป ฮึบฮึบนะฮะนิดนึงอ่ะ โอเค เรียบร้อย น่ารักมุ้งมิ้งจังเลย อ๋อ เดี๋ยวนะ มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรตัวประกอบที่จะพยายามเป็นนางเอกใช่ไหม <laughs> นะฮะ รู้สึกออร่านางออก อ๋อ ความเซ็กซี่เล็กน้อยนะฮะ โอ๊ย เจ็บ ชึบชึบเตะไป กระโดดท่าอะไรก็ไม่รู้นะฮะ ค่อนข้างจะซามูไรกึ่งกึ่งนินจานะฮะ โคตรโฉดและโหดมากตัวนี้ อึจะ ผ่านไปนิ่มๆนะคะ บิดขี้เกียจเล็กน้อย โอ้ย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  ทรงนางน่าจะคุณหนูได้เหมือนกันนะ ถ้าไม่ติดว่านางนินจาเนี่ย ไปแข่งกับอาเจ๊ ลูกผอ. โอ้ยเจ็บเจ็บ เจ็บปวด เจ็บ เจ็บเตะไปนะฮะอีกนิดนึงใจแล้วใจเลยนะฮะ
もうちょっと頑張らないと。
โอ้โหชุดนะฮะ จะไม่ต้องใส่ก็ได้มั้งใส่อย่างงี้นะ <laughs> ต่อสิคะใส่ให้ดูนาน อ๋อคุณลุงก็มาอิกิมัสกานะ อ้าวไม่ใช่ไม่ใช่กดผิดกดผิดกดผิดไอ้ผิดขี้เกียจต่อหน้าลุงได้ยังไง ว่าจะทดลองดูว่าชาร์จตัวไหนนะโอเคชาร์จตัวนี้ค่ะโอเค ไปอ้อเจ็บเจ็บ แขนนางมีไฟด้วยนะฮะ รู้สึกว่าภาคนี้ story มันมีไม่ครบทุกตัวนะคะแคสตี้ไปส่องมา มันแบบ <gasps> แคสตี้รู้สึกไม่ค่อยประทับใจ story เท่าไหร่มันไม่ค่อยเยอะแยะ อ้อยอ้อยอ้อยแถมมาก็มีแต่ตัวเก่าๆนะคะเด่นๆ อ้อยอ้อยอ้อยอย่างไอ้พวกนินจาทั้งหลายเขาจะเด่นมาก ส่วนไอ้ตัวพวกที่เราเล่นไปนี่คือเหมือนว่ามาเป็นตัวประกอบแข่งขันในงาน Dead or Alive เฉยซึ่งมันไม่ค่อยจะมีประโยชน์เลยขอเตะเลยลุงจะตายละ โอ้ยเจ็บไปจ้าโหแขนมีไฟด้วยนะ อ๋อน่าจะอยู่คนละสำนักกับพวกนางเอกนะฮะแขนไฟปกติพวกนั้นจะเป็นซากุระฟรุ้งฟริ้ง นมๆอ๋อ พูดถึงลูกสาวผอ.มาเลยนะฮะลูกผอ.อ๋อมาแข่งความเลิศหรูอลังการ แต่ลูกผอ. skill นางจะออกแนวลำนิดๆนะฮะลำญี่ปุ่น โอ้ยเจ็บเจ็บปวดเจ็บปวด ฮึดวิ่ง ฮึบมีปีกไว้ทำไมคะเจ๊มีไว้บินเล็กๆน้อยๆเดินทีก็กระพือปีกทีนะ บิดขี้เกียจแป๊บ นะ โอ้ยเจ็บกันได้โหกันได้โคตรโฉดและโหดมากเอาเจ็บปะอะ เจ๊เล่นหนุกไหม skill โหดมาก ไม่ให้เล่นแล้วนะจ๊ะ baby อยากเล่นเอาไม่ใช่ไม่ใช่กดผิดอีกอะเดี๋ยว เอาไม่โดน เดี๋ยว ใส่ได้ค่ะยังทัน ใส่ไปจูมนะคะคนสวย เรียบร้อยจ้า
私、強くなってるんだ。
อ๋อ ตาคมคายมากเลยฮะ ถึงน่าจะดูแปลกๆวันนี้แต่ว่าหุ่นก็ดีนะแคสซี่ว่า
さあ、おいで。
หน้าตาก็โอเคใช้ได้ ความมุ้งมิ้งก็เต็มร้อย เจ๊งู ชอบเจชุดเจมากเลยอะ ไม่มีให้ตัวนี้ใส่บ้างเหรอ จะดูเซ็กซี่กว่าเจนะ รู้สึกได้ถึงความเซ็กซี่อย่างนั้น อยากได้ชุดนี้เจ๊ เป็นนักบอลประเภทไหน นักวอลเลย์บอล โอ้โห เจ๊งูหันมา จะฉกเหรอ ไม่ให้ฉกหรอก ตกนี้ ตกไปมองเทคแน่นอน ตูมนะคะ เตะอึ๊กนะฮะ skill โหดมากตัวนี้ จึ๊บ ชึบ ชึบ ชก ชกมั่ง ชกมา ชกกลับไม่โกง วิ่ง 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 โอเค โอ้ย เจ็บ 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 ล้มนานมาก กว่าจะล้มนะฮะ ล้มยังช้าเลยนะ คติประจำใจของเกมนี้
もうちょっと
โอ้โห มุมกล้องค่อนข้างจะดีนะฮะ สอง <laughs> ชุดแบบไม่น่าใส่มา ใครเอ่ย สมุไร เจคของเรานั่นเอง ใช่เจคไหม ไม่ใช่เว้ย ใครวะเนี่ย ไม่ใช่ จำชื่อไม่ได้ เจคมันชื่ออะไรนะ จำไม่ได้ ไอคนเก็บเหล็กนะฮะ โอ้ยเจ็บ เตะต่อยหนักมากเลยอ่ะ ผู้ชาย เราต่อยนางโคตรถึก รู้สึกได้ถึงความถึกของผู้ชายนะฮะ เตะแล้วต่อยแล้วไม่ค่อยกระเด็น จะลอยแบบต่ำมาก ชึบไป ไปไป เรียบร้อย
すごいね。
ผลักจ้า ยังดียังผลักไปนะฮะ แต่เตะแล้วลอยนิดเดียวเองดูสิ ไม่หนาวเหรอ พูดถึง <laughs> ดูบรรยากาศข้างๆกับชุดเธอสิ โคตรมหาหนาว อ้า เจ็บ ทำร้ายแม่นางข้าได้ยังไง โอ้โห นางใส่ทางไม่ตายซะแล้วอ่ะ โอ้ยตก เอ้ย ร้องให้น่ารักมาก โอ้ยเจ็บ จะตาย จะตาย โอ้โห ตกอีกรอบ ไม่น่ารอด ไม่มีเวลาเล่นแล้ว โอ้โห ไม่น่าจะรอดนะฮะ เอาไม่ใช่ กดผิดปุ่มว่าจะใส่ท่า บ้าจริงพี่ชาย เล่นท่าเยอะไปก็หนีเลย อ่อยให้ก็ได้ เมื่อกี้อ่อยให้ ไม่ยอมแล้ว กันได้ฮะ เรากันไม่เคยได้ดูสิ ไป อย่ามาใส่ทางไม่ตายตรงนี้นะ ใส่ไปจ้า คนดี โอ๊ย ฟ้า เรียบร้อย เยี่ยมยอด
すごいぞ。
すごいね
私、強くなってるんだ。
อ๋อค่ะข้าจะแข็งแกร่งทั่วล่านะฮะ ไปเลย ดึง ดึง ดึง
試してあげるわ。
ฮ่อห่ออากาเนะนะฮะ
いざ、
คนนี้ก็จะมาท้าชิงเป็นตำแหน่งนางเอกเหมือนกันนะ
参ります。
ผู้ท้าชิงเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย เกมนี้นะฮะ โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บอย่าตกอ้ายตกเรียบร้อยนะแจ๊ เจ็บ เอาไม่ใช่ ไม่เอาอย่าเป็นขี้เกียจตอนนี้ลูก กดผิดไม่เคยตลอดเลย ทำไมชอบกดผิดบอก ตอบสิ ตอบแทนเสียกันดิตอบฉันทีฉันไม่เข้าใจ ไม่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  โอเคได้อยู่ นะฮะ แต่ก็ไม่ตายให้โอ้ ดูมันเตะเราตายเลย ไม่น่าเลย เอาไม่นี่แน่เตะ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 กระโดดไม่ใช่กระโดด ฮะควงนางเป็นนักบัลเล่นะฮะ อากาเนะเรา ตกไป เยี่ยมยอด ตูมนะฮะ แข่งกับนักบัลเล่ประจำโรงเรียนแล้วไงเนี่ย ตกไปอีกรอบนะจ๊ะคนดีของพี่ ฮ่อฮ่อไม่น่ารอด โอเคค่ะ ใช้ได้อยู่ เต้นบัลเล่หนีก็ได้นะ โคตรโหด ไม่รู้นะมุกนี้ เราก็เป็นนินจา ตกไม่ ตกแล้ว นึกว่าจะไม่ตกแล้วนะฮะ เยี่ยมยอดนะฮะ ไป แน่ เจ็บปุ๊บเตะไปเตะ เตะไปโอ้โหแขนไฟโคตรชอบ โอ้โห ตกมาตายรัวๆนะฮะ ไม่ต้องทำอะไรเลยทีนี้ อ๋อไปก่อนนะฮะ แล้วก็ไปยืนเก๊กแป๊บหนึ่ง นั่นไง <laughs> บอกว่าจะไปนะ แต่ยังมายืนเก๊กเล็กน้อยนะฮะ ใครเอ่ย อ๋อ Assassin's Creed ของเรา
お願いします。
อันนี้ใกล้ใช่ไหมนะฮะ คนนึงใส่ปกปิดเยอะมาก อีกคนนึงแทบจะไม่ใส่อะไร โคตรขัดแย้งกัน เยี่ยมยอด โอ้ย เจ็บเจ็บ ทึบ เจ็บเจ็บเจ็บค่ะ เจ็บ ไม่ยอม ปล่อย โอ้ยโอ้ย ฮะ ชึบ เยี่ยมยอด โอ้ยโอ้ยโอ้ย บิดขี้เกียจ skill นางโหดดีนะแกซี่ว่า มันแบบใส่ combo รัวๆได้แบบมันมากตัวนี้ ชึบชึบเห็นไหมแบบใส่แบบรัวๆไม่ยั้งอ๋อพลาดไปแล้วนิดนึงแย่จังเลย โอ้ยดีนะคะล้มโอ้ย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 ถ้าเมื่อกี้โดนน่าจะโดนคอมโบถ้าไม่ตายไป โอ้ เดี๋ยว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 ใจเย็นพี่น้องรู้ว่าโหดแต่อย่าโฉดมากจะชนะแล้วไม่อ้า อ๋อไม่ใช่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  โอ้ย ไอ้บ้าเอ้ยวันไส้ อุตส่าห์ใส่คอมโบตั้งนานกว่าจะม่องเท่ง โอ้ยโอ้ย โดนรัวๆนะคะคนดีของพี่ลุกสิหนู อย่าลุกช้ารู้ว่ามึนแต่อย่าลุกช้ามันเสียเวลานะฮะโดนเตะทีหน้าหันเลยแน่นอน ไม่โดนนะฮะอ๋อเตะตัดขาไม่โดนแถมโดนต่อกลับรัวๆโคตรโหด เนี่ยบิขี้เกียจตอนนี้
もうちょっと頑張らないと。
นั่นแหละ นี่แหมหนูชอบบิดขี้เกียจต่อหน้าคนอื่นเขานะเลิก โอเคปลดล็อก หนอจบแล้วนะฮะโอเค ไปดูกันว่าได้ชุดอะไรใหม่นะฮะ เอาไม่ใช่ไฟเกนกดผิดช่วงนี้เป็นอะไรเนี่ยฮะตอบ
お願いします。
โอเคนะไป ไม่หรอกเขาอยากให้ดูชุดสวยอยู่โอเคนะฮะ ตรงนี้ไม่ใช่ search โอเคนะดูชุดของหนู Momiji กันนะคะว่าชุดอะไรปลดล็อกไม่มีนี่หว่ามันปลดล็อกหมดแล้วอ่ะให้ดูชุดนี้ปิดท้ายแล้วกันค่ะชุดไหนดีชุดนี้ชอบมาก โอเคใส่แว่นด้วยนะมีสมทรงอะไรบ้างเอ่ยลืมดูอ๋อหนูหินชอบมาก อ๋อ ชอบทรงหนูหินนะฮะโอเค ดูซิว่าชุดนี้เป็นยังไง ช่วงอ๋อนี่ก็พระเอกนะแย่งกันเยอะมากคนเนี้ย ไฮยาเตะเนี่ยมีแต่คนแย่งนาย มีอะไรดีตอบนะฮะโอเคค่ะเดี๋ยววันนี้แคสซี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ กันใหม่ part หน้าอ่ะปล่อยโชว์แป๊บจึ๊บจึ๊บจึ๊บ เตะไปจึ๊บ เยี่ยมยอดนะฮะโอเค อ่ะอีกรอบกันนะ ไป บินได้ด้วยนะฮะ ปึ๊บ เตะไปฮึบอ้อยเจ็บ ทำไรผู้หญิงได้ยังไงเตะตัดหน้าพระเอกไม่ใช่เหรออ้อยเจ็บ เนี่ย โอ้ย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  ใส่คอมโบรัวๆนะฮะเริ่มโมโห ไปโอเคเอายังไม่โอเคโอเคอ่ะ อ๋อ โอเคค่ะเดี๋ยววันนี้แคสซี่จะขอตัวลาไปก่อนนะคะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe Castanry ด้วยนะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย
わらわを楽しませよ。